ปีหนึ่งพันล้านค่ะ เพราะว่านำเข้าสินค้าจีนเข้ามานะคะนำเข้าสินค้าจีนมาขายในออนไลน์ยังไง ให้ได้หลักร้อยล้านต่อปีทำการตลาดยังไงให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าแล้วปัง เริ่มต้นในการสั่งสินค้าจีนยังไง ให้ได้สินค้าตรงปก วันนี้พลอยจะมาบอกเคล็ดลับค่ะสำหรับผู้ที่สนใจอยากเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ค่ะ ตัวพลอยเองเนี่ยพลอยมีประสบการณ์ในด้านการขายออนไลน์เกินกว่าประมาณ แปด ปีละ ก็ตัวพลอยเองเนี่ยจบหลักสูตรมีวุฒิทุกอย่างนะคะพลอยเคยได้ top สูงสุดนะคะหนึ่งปีเนี่ยขึ้นระดับที่แบบว่าเป็นแพลทินัมแล้วนะคะ รวมถึงตัวพลอยเองเนี่ยก็เป็นเจ้าของนะคะ ตัวสินค้าของตัวเองค่ะ และเป็น partner กับคนจีนที่ทำขนส่งอยู่ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าพลอยมีประสบการณ์ค่ะ ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ ไม่จริงค่ะ ถ้าเราคิดแบบนี้เหมือนเรากระจายเงินไปกับลูกค้าที่ไม่ใช่ จะมีแค่บางกลุ่มเท่านั้นที่เป็นลูกค้าของเรา อุตสาหกรรมของจีนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเครื่องจักรค่ะ ไม่ใช่แรงงานคนนะคะ คุณอาจจะเคยเห็นนะคะ เสื้อผ้ากระเป๋าเนี่ยที่ต้นทุน ห้า บาทจริงๆ ในจีน แล้วเอามาขายในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเนี่ยเยอะมาก เราควรจะสเกลทั้งออนไลน์และออฟไลน์ไปควบคู่กัน เพราะว่ายอดมันจะเสถียรมากกว่าค่ะ ปีหนึ่งพันล้านค่ะ อันนี้เรื่องจริง สายเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็เอามาขายในออนไลน์เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเขามาแบบติดลบเลยนะคะ ประมาณหลายสิบล้านเลยค่ะ แต่ว่ามาพลิกในตอนช่วงโควิดนะคะ ก็คือเปลี่ยนจากขายหน้าออฟไลน์เนี่ยมาค่ะ มาเป็นทางออนไลน์นะคะ พลิกภายในปีเดียวอะค่ะ ประมาณเกือบพันล้านค่ะ เพราะว่านำเข้าสินค้าจีนเข้ามานะคะ ก็มีในส่วนของการรับฝากสั่งจากจีนค่ะ เรามีสอนฟรีด้วยนะคะ ก็สอนให้คุณเนี่ยรู้จักการฝากสั่งจากจีนนะคะ และมีคอร์สนำเข้าด้วยตัวเองไม่ผ่านคนกลางนะคะ ไม่สั่งผ่านชิปปิ้งด้วยนะคะ อย่างที่สองนะคะ คือพลอยมีรับเลขที่จดแจ้งนะคะ เอาเข้ามาที่ไทยแล้วก็มาจดเป็นเลขที่จดแจ้งจากไทยได้นะคะ อย่างที่สามคือพลอยมีวางแผนด้านการตลาดออนไลน์ค่ะ สมมติว่าคุณทำการตลาดออนไลน์ไม่เป็นเลยนะคะ คุณสามารถมาลงวิธีเวิร์กช็อปได้นะคะ มีประสบการณ์จริงๆในด้านการขายจริง เพราะส่วนตัวพลอยทำเองอยู่ด้วยค่ะ ทั้งขายสินค้าทำแบรนด์ตัวเองนะคะ แล้วก็มี partner ขนส่งจากจีนนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะได้ผลลัพธ์เนาะ เรามาดูผลงานของพลอยก่อน เพราะพลอยมั่นใจว่าทุกๆคนเนี่ยต้องการผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม และพลอยก็สามารถทำให้คุณได้ค่ะ